C G N T V.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านทั้งหลายเข้าสู่รายการ Living Life ผมอาจารย์สมนึก พระคำของพระเจ้าในวันนี้ปรากฏอยู่ในหนังสือผู้วินิจฉัยบทที่สอง ข้อ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม
ผู้วินิจฉัยบทที่สอง ข้อสิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม
คนอิสราเอลทำสิ่งชั่วในสายพระเนตรพระยาเวห์และปรนนิบัติบรรดาพระบาอัล พวกเขาละทิ้งพระยาเวห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษผู้ทรงนำพวกเขาออกจากแผ่นดินอียิปต์ พวกเขาไปติดตามพระอื่น ซึ่งเป็นพระของชนชาติทั้งหลายที่อยู่ล้อมรอบ และกราบไหว้พระเหล่านั้น ทำให้พระยาเวห์กริ้ว เขาทั้งหลายละทิ้งพระยาเวห์ไปปรนนิบัติพระบาอัล และพระอัสทาโรธ ดังนั้นพระพิโรธของพระยาเวห์จึงพุ่งขึ้นต่ออิสราเอล พระองค์จึงทรงมอบพวกเขา ไว้ในมือพวกโจรผู้ปล้นเขา และทรงขายเขาไว้ในมือของบรรดาศัตรูที่อยู่ล้อมรอบ ดังนั้นเขาทั้งหลายจึงไม่สามารถต่อต้านศัตรูได้ เขาทั้งหลายออกไปรบเมื่อไร พระหัตถ์ของพระยาเวห์ก็ต่อต้าน ทำให้เขาพ่ายแพ้ดังที่พระยาเวห์ตรัสแล้ว และดังที่พระยาเวห์ทรงปฏิญาณไว้กับเขา และเขาทั้งหลายก็เป็นทุกข์ยิ่งนัก แล้วพระยาเวห์ทรงให้เกิดผู้วินิจฉัย ผู้ช่วยเขาทั้งหลายให้พ้นมือผู้ที่ปล้นเขา แต่เขาทั้งหลายก็ยังไม่เชื่อฟังบรรดาผู้วินิจฉัยของเขา เพราะพวกเขาเล่นชู้กับพระอื่น และกราบไหว้พระเหล่านั้น ไม่ช้าเขาก็หันไปจากทางซึ่งบรรพบุรุษของเขา ผู้ได้เชื่อฟังพระบัญญัติของพระยาเวห์ได้ดำเนิน แต่เขาทั้งหลายไม่ได้ทำอย่างนั้น พระยาเวห์ทรงตั้งผู้วินิจฉัยขึ้นเมื่อไร พระยาเวห์ก็สถิตกับผู้วินิจฉัยเมื่อนั้น และทรงช่วยเขาทั้งหลายให้พ้นจากเงื้อมือของศัตรูตลอดชีวิตของผู้วินิจฉัย เพราะพระยาเวห์ทรงสงสารเขาทั้งหลาย เมื่อทรงฟังเสียงคร่ำครวญของเขาเนื่องด้วยผู้ข่มเหงและบีบบังคับ แต่เมื่อผู้วินิจฉัยนั้นสิ้นชีวิต เขาทั้งหลายก็หันกลับไปทำชั่วร้ายยิ่งกว่าบรรพบุรุษของเขา โดยติดตามปรนนิบัติและกราบไหว้พระอื่นๆ เขาไม่เคยละความชั่วที่เคยทำหรือทิ้งทางดื้อดึงของเขา ดังนั้นพระพิโรธของพระยาเวห์จึงพุ่งขึ้นต่ออิสราเอล และพระองค์ตรัสว่า พระชนชาตินี้ได้ละเมิดพันธสัญญา ซึ่งเราได้บัญชาไว้กับบรรพบุรุษของเขา และไม่ยอมฟังเสียงของเรา ดังนั้นเราจะไม่ขับไล่บรรดาประชาชาติ ซึ่งโยชูวาทิ้งไว้เมื่อเขาสิ้นชีวิตนั้นไปจากพวกเขาอีกต่อไป เพื่อเราจะใช้ประชาชาติเหล่านั้นทดสอบอิสราเอลว่าเขาจะรักษาพระมันคาของพระยาเวห์และดำเนินตามอย่างบรรพบุรุษของเขาหรือไม่ ดังนั้นพระยาเวห์ทรงปล่อยประชาชาติเหล่านั้นไว้ ไม่ทรงขับไล่ให้ออกไปเสียโดยเร็ว และไม่ได้ทรงมอบเขาทั้งหลายไว้ในมือของโยชูวา
อ่านพระคัมภีร์ไม่ว่าจะคิดบวกยังไง มันมีภาษาออกมาในเชิงลบซึ่งในที่นี้หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะพระคำของพระเจ้านั้น มีประโยชน์ด้วยประการทั้งปวงเพื่อสอนเราฉะนั้นอะไรไม่ดีพระเจ้าก็ต้องบอก พระคัมภีร์ตรงนี้บอกคนอิสราเอลทำชั่วในสายพระเนตรของพระยาเวห์และปฏิบัติบรรดาพระบาอัล พวกเขาละทิ้งพระยาเวห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษ ผู้ทรงนำพวกเขาออกจากแผ่นดินอียิปต์พวกเขาไปติดตามพระอื่นซึ่งเป็นพระของชนชาติทั้งหลายที่อยู่ล้อมรอบ และกราบไหว้พระเหล่านั้น ให้ท่านคิดเอาแล้วกัน เป็นพระเจ้า ไถ่ก็แล้วช่วยก็แล้วนำก็แล้วสนับสนุนก็แล้ว เวลานี้เบี้ยว ประพฤติชั่วในสายพระเนตรของพระเจ้าหัวเรื่องวันนี้ก็เลยบอกว่า ต่างไม่ตรงขึ้น ถามจริงๆอยากจะพูดให้บวกยังไง ในเมื่อเขาทำชั่ว แล้วจะไม่พูดก็ไม่ได้ นี่ฮะเป็นเหตุให้มันต่างทีนี้ไม่ตรงขึ้นเลยฮะต่างแล้วล่วงเลยฮะ อันเป็นเพราะว่าพวกนี้เข้าไปมีส่วนกับ รูปเคารพ ปฏิบัติพระบาอัล ละทิ้งพระเจ้า พระคัมภีร์บอกไม่มีใครเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนาย ในที่นี้พูดถึงเรื่องการปฏิบัติพระเจ้ากับการปฏิบัติเงินทอง เราไม่สามารถมีสองนายได้ แต่ในที่นี้มีสองเจ้า คือองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เที่ยงแท้และรูปเคารพคือพระบาอัล พวกเขาละทิ้งพระเจ้าและปฏิบัติพระบาอัลดังนั้นพระคัมภีร์บอกว่าพระพิโรธของพระยาเวห์จึงพุ่งขึ้นต่ออิสราเอล พระองค์จึงทรงมอบพวกเขาไว้ในมือของพวกโจรผู้ปล้นเขา ทำอะไร อย่าให้พระเจ้าโกรธ และสิ่งที่พระเจ้าโกรธที่สุดก็คือ มีพระเจ้าอื่นต่อหน้าพระเจ้าเรา พระเจ้ารับยาก เรารู้ว่าสำหรับคริสตชนในเวลานี้เราคงไม่ไปไหว้พระรูปเคารพหรือ สิ่งปลูกสร้างที่มนุษย์ทำขึ้น แต่บางครั้งเรามีรูปเคารพที่อยู่ในตัวเรา รูปเคารพของเราอาจจะหมายถึง การบ้า ในทรัพย์สิ่งของหรือวัสดุอะไรก็ได้ รูปเคารพของเราอาจจะเป็นการบูชามนุษย์ หรือบุคคล มากไปกว่าการให้เกียรติองค์พระผู้เป็นเจ้าหรือนมัสการพระเจ้า รูปเคารพของเราอาจจะ mindset ของเรา ที่ ปักใจอยู่กับบางสิ่งบางอย่าง แล้วคิดว่าไม่ผิดแต่ ไม่ได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้า บางครั้งเราให้ mindset ตรงนั้นมาควบคุมตัวเราและตัดสินใจด้วยตัวของเราเองว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ถูก แต่ไม่ได้เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า และเพราะเหตุนี้เอง เพราะความล้มเหลวตรงนี้เองเมื่ออิสราเอลตัดสินใจไป เคารพรูปเคารพ มีผลผลที่หนึ่งก็คือพระหัตถ์ของพระเจ้า ไม่ได้อยู่กับเขา ลองเช็คดูดีๆครับว่าเวลานี้มีรูปเคารพอะไรอยู่ในเราหรือเปล่า มีอะไรที่เราเห็นว่า สำคัญกว่าพระเจ้าหรือเปล่า บางคนเขาบอกว่า ถ้าคุณไม่ไปโบสถ์ เขาจะต้องหาที่ไป หลายคนก็ไปไม่ไปโบสถ์ไปสนามมวยได้ หลายคนไม่ไปโบสถ์ อาจจะเลือกไปที่อื่นไปห้างก็ได้ ผมไม่ได้บอกว่าไปห้างเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่ในเวลาที่สมควรที่จะไปโบสถ์แต่กลับไปห้าง เราลองคิดดูสิครับว่าไปเดินห้างมีความสุขไหมทั้งๆที่เรารู้ว่ามีเวลาที่เราจะต้องนมัสการพระเจ้า ยิ่งเวลานี้ต้องนมัสการอยู่กับบ้าน โอ้ยสบายเลย รู้ว่าเขานมัสการออนไลน์เดี๋ยวค่อยไปเปิด YouTube เอาก็ได้ เดี๋ยวค่อยไปดูเฟซเอาก็ได้เพราะไลฟ์สดเดี๋ยวไปดูย้อนหลังได้ แล้วเมื่อเราให้อย่างอื่น มาโฟกัส ก่อนพระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่า พระหัตถ์ของพระเจ้าไม่ได้อยู่กับพวกอิสราเอลที่เข้าไปนมัสการพระบาอัล ขอให้พระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่กับท่าน ด้วยการที่ท่านนมัสการพระเจ้า พอพระหัตถ์ของพระเจ้าไม่อยู่กับพวกเขา เมื่อต้องสู้คราใดก็แพ้ เสมอ ลองคิดดูสิครับว่าการต่อสู้ทุกครั้งแพ้ทุกครั้ง มันเป็นการต่อสู้ที่ไม่สนุกเลย หลายคนที่ล้มเหลวกับชีวิตเพราะเขาแพ้แล้วแพ้อีกแพ้แล้วแพ้อีก แต่ท่านทั้งหลายจะไม่แพ้ครับ ถึงแม้บทเรียนตอนนี้ได้พูดถึงความแย่แต่ท่านจะไม่แย่เพราะพระคัมภีร์ให้ท่านรู้ว่า เขาแย่เพราะเขาไม่ได้นมัสการพระเจ้าถ้าเราให้เกียรติพระเจ้าการต่อสู้ทุกครั้งชนะทุกครั้งได้ เมื่อพระเจ้าอยู่กับเราใครจะต่อสู้เราได้ ถ้าพระเจ้ารบแทนเราไม่ว่าศัตรูจะมาในรูปแบบไหน เราจะมีชัยชนะแต่ถ้าพระหัตถ์ของพระเจ้าไม่ได้อยู่กับเรา เหนื่อยครับ เสียใจด้วย พระคัมภีร์บอกว่าเขาทั้งหลายเป็นทุกข์ยิ่งนัก ยิ่งจะมีความสุขกับทุกข์ ก็มันไม่ทุกข์ได้ยังไงไปนมัสการพระบาอัล สิ่งที่มนุษย์สร้างแล้วเราก็ไปเคารพบูชาทั้งทั้งที่เราควรที่นมัสการพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ที่ไม่ได้สร้างด้วยมือของมนุษย์ แต่พระเจ้าเป็นผู้สร้างเรา สิ่งตลปัดเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับมนุษย์ถ้ามนุษย์รู้จักกับพระเจ้าและไม่เลือกที่จะปฏิบัติและให้เกียรติพระเจ้าอาจจะเป็นการสร้างรูปเคารพแล้วในที่สุดพระคัมภีร์บอกว่า ดังนั้นพระพิโรธของพระยาเวห์จึงพุ่งขึ้นต่อ อิสราเอลและพระองค์ตรัสว่าเพราะชนชาตินี้ได้ละเมิดพันธสัญญาซึ่งเราได้บัญชาไว้กับบรรพบุรุษของเขาและไม่ยอมฟังเสียงของเรา พระหัตถ์ไม่เพียงแต่ไม่อยู่กับพวกเขาพระพิโรธพุ่งขึ้น ถ้าพระเจ้าเคืองแล้วก็ จบ ถ้าพระเจ้า happy ก็จบเหมือนกัน ถ้าพระเจ้าเคืองจบไม่สวย ถ้าพระเจ้า happy จบสวยครับ เรามาตกลงกัน เรามาทำงานร่วมกันวันนี้ที่เราจะทำให้พระเจ้า happy นมัสการพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่องค์เดียวเท่านั้นเอง ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเรา ให้พระองค์เป็น center ในชีวิตของเราให้พระเจ้าสร้างทางที่เราจะเดินไปตามพระมรคาของพระองค์ ให้เราชื่นชมยินดีกับความสุขด้วยกันกับพระพรด้วยกันและขอพระเจ้าทอดพระเนตร และอย่าให้พระองค์นั้น โกรธเคืองเราเพราะเราไม่ได้ทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระยาเวห์ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า ขอปฏิเสธ การที่จะกระทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระเจ้า ขอปฏิเสธรูปเคารพ ขอรับพระองค์ ให้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอร่วมแรงร่วมใจกันกับทุกคน ที่เข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยการจับพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ ด้วยการที่เราจะร่วมแรงร่วมใจกัน ให้เกียรติองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอพระองค์เป็นที่หนึ่งในชีวิตของเรา ในครอบครัวของเรา เราจะพูดเหมือนโยชูวาว่าสำหรับข้าพเจ้าและครอบครัวเราจะเลือกที่จะปฏิบัติพระเจ้า ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน อยากจะเชิญชวนท่านทั้งหลายนะครับที่มีส่วนร่วมกับรายการของ cgntv ในวันนี้ใน YouTube ก็ดีใน Facebook ก็ดีด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ Subscribe เพื่อในที่สุดจะเป็นพรอ้ออย่าลืมขอท่านคิดเห็นอย่างไรช่วยส่งคอมเมนต์นะครับเพราะคอมเมนต์ของท่านจะเป็นพรจริงๆสำหรับอาจารย์ทุกท่านนะฮะเมื่ออาจารย์ได้เห็นคอมเมนต์ของท่านจะเป็นพรสำหรับอาจารย์ด้วยที่ท่านอวยพรผู้รับใช้พระเจ้าขอบคุณครับ